ฐากูร อดีตสามีเป็กกี้ ศรีธัญญา ชี้แจง โดนนินทาว่าเป็นชาวเกาะ หลังเปิดตัวแฟนใหม่ เป็นที่จับตามองเป็นอย่างมาก หลังเปิดตัวแฟนใหม่ ก็โดนทัวร์ลงอย่างหนัก สำหรับหนุ่มฐากูร อดีตสามีเป็กกี้ ศรีธัญญา โดนนินทาว่าเป็นชาวเกาะ หลังเปิดตัวแฟนใหม่มาหมาดๆ ล่าสุดฐากูรตะเภาพงศ์ก็ได้ไลฟ์ชี้แจงหลังโดนนินทาว่าเป็นชาวเกาะและการมีรักครั้งใหม่ โดยระบุว่าทางผมได้จบความสัมพันธ์กับคุณเป็กกี้ อดีตภรรยา ไปตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่ได้มีการขอไว้ว่า ขอให้จบกันไปแบบเงียบๆ ต่างคนต่างไป แต่ทางเขาขอประกาศก็ได้ประกาศไปเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตัวผมก็ได้มีแฟนใหม่เมื่อประมาณมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งมันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆ และผมก็ได้จบความสัมพันธ์กับอดีตถาวรแล้ว ก่อนที่ผมจะไปเจอคนใหม่ ซึ่งผมเคยประกาศไปรอบนึงแล้วว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการยุติความสัมพันธ์ ระหว่างผมกับเป็กกี้ตลอด สิบ ปีที่คบกันมาผมก็พยายามทำเต็มที่แล้ว แต่สุดท้ายมันไปกันไม่ได้ ก็ต้องยอมรับมัน ตอนนี้ผมเริ่มต้นชีวิตใหม่มีครอบครัวใหม่ แล้วประเด็นที่มีคนมาว่าผมไปให้เขาเลี้ยงหรือไปเกาะเขา ถ้ามีคนรู้จักตนเองจริงๆ จะรู้ว่าที่ผ่านมาตนเองมีหน้าที่ในส่วนไหนบ้าง